อ่ะสำหรับใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นเนี่ยนะครับรวมถึงเงินในเกมและน้ำยาภายในเกมเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมังกรซีซั่นหรือว่ามังกรอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับในเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับก็ได้มีการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยมีการอัปเดตใหม่หลายอย่างเลยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดของการอัปเดตใน patch ปัจจุบันหรือว่าอัปเดตปัจจุบันนั่นเองนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างและ Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานี้เนี่ยนะครับมีของรางวัลอะไรบ้างและมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับส่วนใครที่กำลังมองหามังกรสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์หรือว่ามังกรซีซั่นต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop เองได้นะครับทางเราก็มีมังกรสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงเงินในเกมแล้วก็น้ำยาในเกมเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมมันก่อนได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่องของผมให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบหมื่น sub แล้วยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับโอเคเลยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการอัปเดตเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองนะครับอันส่วนแรกที่เกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนั่นก็คือกิจกรรม Pride Month นั่นเองนะครับโดยกิจกรรม Pride Month เนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะหรือว่ากิจกรรมเกี่ยวกับรณรงค์เรื่องทางเพศนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งทางเกมเนี่ยก็ได้มีอีเวนต์เล็กๆนะอัปเดตเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับซึ่งตัวอีเวนต์เนี่ยนะครับจะอัปเดตเข้ามาอยู่ในโลก Origin นะซึ่งจะเป็นร้านค้าของ Tsukuizan นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าซีซั่นแปดนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Tsukuizan เนี่ยก็จะมาขายของใน Prize Store นั่นเองนะครับโดยใน Prize Store เนี่ยก็จะมีของต่างๆนะให้เราเนี่ยสามารถใช้ coin นะซื้อได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Rainbow Potion นะก็คือน้ำยาเปลี่ยนธาตุให้เป็นมังกรธาตุ Rainbow นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Rainbow Tail Wing Flare นะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนหางของมังกรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Warm Preset Potion อันนี้ก็จะเป็นขวดเซตสีนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Rainbow Sword Pack นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Cool Preset Potion อันนี้ก็จะเป็นเซตสีอีกหนึ่งขวดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีของในการตกแต่งบ้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็ accessory ต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกซื้อได้เลยนะครับเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งมังกรนั่นเองนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้ใน Prize Store นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆ ที่อัปเดตเข้ามาในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะในกิจกรรมนี้ก็จะใช้ coin ล้วนๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับ Dragon Season Pass ซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับโดยในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็จะมีการนำเจ้าอามาริสหรือว่าเจ้าซีซั่นเก้าเนี่ยกลับมาด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เลยดีกว่านะครับ ว่ามีของรางวัลอะไรบ้างนะครับเพื่อนโดยใน Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะสามารถมาดูได้นะในโลก Origin หรือว่าโลกแรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีโซนของ Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่นะแล้วก็จะมีเจ้า Lum Luenh เนี่ยนะครับที่เป็นมังกรซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับหรือว่าตัวประจำซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับตัวเป็นๆเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าเลยนั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นเจ้า Lum Luenh แบบตัวเป็นๆเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ World Origin แล้วก็โซนของ Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะครับซึ่งใน Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยเราก็สามารถกดได้ทางขวาเหมือนกันแบบทุกๆซีซั่นเลยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องมาตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่ได้อยากเห็นเจ้า Lum Luenh แบบตัวเป็นๆเนี่ยนะครับก็สามารถกดทางขวารูปโล่สีทองได้เลยนะครับก็จะมีหน้าตาเนี่ยของ Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยขึ้นมาแบบปกติเลยนั่นเองนะครับซึ่งใน Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็จะมีของรางวัลทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมแบบทุกซีซั่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกก่อนว่าหากเพื่อนๆยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับ Dragon Season Pass เนี่ยนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใน Dragon Season Pass เนี่ยนะครับก็จะมีของรางวัลสำหรับสายฟรีก็คือของรางวัลทางด้านบนนั่นเองนะครับส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลสำหรับคนที่เติมเงินเพื่อปลดล็อก Dragon Season Pass นั่นเองนะครับโดยในการปลดล็อก Dragon Season Pass เนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้โดยการกด Buy Pass ทางด้านบนนะครับเพื่อนๆโดยในการปลดล็อก Dragon Season Pass เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดนะสามร้อยห้าสิบ Robux ด้วยกันนะในการปลดล็อกนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหลังจากที่เพื่อนๆทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการได้รับของรางวัลทางด้านล่างด้วยนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้ปลดล็อกหรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเฉพาะด้านบนนั่นเองนะครับโดยในของรางวัลต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตามเลเวลนั่นเองนะครับก็จะตามเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามไปจนถึงเลเวลที่สิบนั่นเองนะโดยในเลเวลที่สิบเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับมังกรนั่นเองนะครับเพื่อนโดยในการที่เราจะได้รับเลเวลของการรับของรางวัลต่างๆใน Dragon Season Pass เนี่ยนะครับเราสามารถรับเลเวลเนี่ยนะครับได้จากการทำภารกิจนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการทำภารกิจเนี่ยเราสามารถดูภารกิจได้ทางด้านซ้ายมือก็คือรูปกระดาษที่เป็นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น Daily Mission นั่นเองนะครับเพื่อนโดยในการทำ Daily Mission เนี่ยนะครับเราก็จะได้ ห้า อี เอ็กซ์ พี นะหรือว่า ห้า แต้มใน Dragon Season Pass เนี่ยนะครับต่อ Mission หรือว่าต่อภารกิจนั่นเองนะครับและนอกเหนือจากแต้มที่เราจะได้รับในการทำ Daily Mission เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนโดยในภารกิจเนี่ยนะครับเราต้องทำภารกิจไล่จากด้านบนเนี่ยนะครับลงไปด้านล่างนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆไม่ได้ทำภารกิจทางด้านบนเนี่ยนะครับภารกิจทางด้านล่างเนี่ยมันก็จะยังล็อกอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆและอีกส่วนหนึ่งในการที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าได้รับ point ในการเพิ่ม level Dragon Season Pass ของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำ Weekly Mission หรือว่ารูปปฏิทินทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Weekly Mission หรือว่าภารกิจรายสัปดาห์นั่นเองนะครับโดยภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยเราจะได้ ยี่สิบห้า point หรือว่า ยี่สิบห้า แต้มต่อ Mission นั่นเองนะครับโดยใน Weekly Mission เนี่ยนะครับก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะครับซึ่งหากเราทำภารกิจทางด้านบนเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยภารกิจทางด้านล่างเนี่ยก็จะปลดล็อกตามๆกันไปนะครับโดยภารกิจใน Weekly Mission เนี่ยนะครับก็จะรีเซ็ตทุกๆ เจ็ด วันนั่นเองนะครับซึ่งใน Daily Mission เนี่ยที่เป็นภารกิจรายวันเนี่ยนะครับจะรีเซ็ตทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับโดยใน Weekly Mission เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำได้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าใน Weekly Mission เนี่ยหากเพื่อนๆทำครบแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรอ เจ็ด วันหรือว่า หนึ่ง อาทิตย์ในการเริ่มภารกิจใหม่หรือว่า รอภารกิจใหม่นั่นเองนะครับซึ่งใน Dragon Season Pass เนี่ยนะครับต่อหนึ่งเลเวลเนี่ยนะครับจะใช้ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบ เอ็กซ์ พี ในการเพิ่มหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหากเพื่อนๆเนี่ยขี้เกียจที่จะทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจที่จะทำ mission ในการรับ point หรือว่ารับเลเวลเนี่ยในการที่จะเพิ่มเลเวล Dragon Season Pass เนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้ Robux นะครับในการเพิ่ม Dragon Season Pass Level ได้เช่นกันนะครับโดยการกด Skip Level ทางด้านขวานะครับเพื่อนๆโดยจะใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ในการเพิ่มหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆทำการปลด Dragon Season Pass มาที่เลเวลศูนย์แล้วเนี่ยนะครับหากต้องการเลเวลสิบเลยเนี่ยนะครับก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อย Robux ในการเพิ่มเลเวล Dragon Season Pass ของเราเนี่ยให้เป็นเลเวลที่สิบแล้วก็รับของรางวัลทั้งหมดไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ของรางวัลใน Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับว่ามีของรางวัลอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันที่สำหรับสายฟรีก่อนละกันนะครับเพื่อนสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้ coin หรือว่าเงินในเกมเนี่ยจำนวน ห้าพัน coin นั่นเองนะครับเลเวลที่สองที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับก็จะเป็น spin token หรือว่าเหรียญในการใช้สุ่มวงล้อเนี่ยจำนวนสองเหรียญด้วยกันนะครับเลเวลที่สามเนี่ยนะครับเราจะได้ Color Potion Set นั่นเองหรือว่าขวดในการเปลี่ยนสีให้มังกรของเราเนี่ยแบบเซตเลยนั่นเองนะครับในเซตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Primary Color Potion Set เนี่ยก็คือน้ำยาเปลี่ยนสีช่องหนึ่งน้ำยาเปลี่ยนสีช่องสองแล้วก็น้ำยาเปลี่ยนสีช่องสามนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำยาสำหรับการสลับช่องสีของมังกรด้วยนะครับก็จะได้ครบเซตเลยนะได้อย่างละหนึ่งขวดนั่นเองนะครับเลเวลที่สี่เนี่ยนะครับเราจะได้ Random Egg นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสุ่มไข่ของ World ต่างๆนั่นเองนะครับย้ำว่าสุ่มเฉพาะ World ต่างๆนะครับจะไม่มีไข่ของอีเวนต์หรือว่าไข่ของกิจกรรมนะครับเพื่อนๆจะเป็นไข่ของ World ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยสามฟองด้วยกันนะครับเลเวลที่ห้านะครับก็จะเป็น Alchemy Bottle หรือว่าขวดในการใช้ craft ของนั่นเองนะใน Alchemy Shop นั่นเองนะครับเพื่อนๆเลเวลที่หกนะครับก็จะเป็น Material Potion Set อันนี้ก็จะเหมือนกับ Color Potion Set นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเซตสำหรับการสุ่มพื้นผิวของมังกรนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบมังกรพื้นผิวต่างๆหรือว่าชอบมังกรพื้นผิวนีออนเนี่ยก็สามารถใช้ขวดเซตพื้นผิวเนี่ยในการเปลี่ยนพื้นผิวมังกรของเราได้นั่นเองนะครับเลเวลที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น Alchemy Elixir นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแต้มในการใช้ craft ของนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่แปดเนี่ยก็จะเป็น Spin Token จำนวนห้าเหรียญด้วยกันนะครับเลเวลที่เก้าเนี่ยก็จะเป็น coin หรือว่าเงินในเกมเนี่ยจำนวน สี่หมื่นห้าพัน coin นะครับแล้วก็เลเวลที่สิบเนี่ยก็จะเป็นเจ้ามังกรตัวใหม่ Lum Luenh นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้ามังกรประจำ Season Pass ที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตเข้ามาเลยนั่นเองนะครับก็หากใครที่อยากได้เจ้า Lum Luenh หรือว่าเจ้ามังกรตัวใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำภารกิจนะเพื่อปลดล็อก Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจแล้วเลเวลของเราเนี่ยนะครับถึงเลเวลที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะได้รับเจ้า Lum Luenh เนี่ยไปแบบฟรีๆเลยโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปลด Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะก็น่าจะได้ประมาณสิ้นเดือนนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำภารกิจทุกๆวันนะครับก็น่าจะได้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรประมาณนี้นะครับหากเข้ามาทำทุกวันนะครับอันนี้เรามาดูกันที่สำหรับสายเติมกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าหากเราทำการปลดล็อก Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับสำหรับเลเวลที่หนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่เราปลดล็อก Dragon Season Pass Season ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับก็จะได้ Galaxy Theme Potion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำยานะสำหรับการเปลี่ยนสีมังกรและเปลี่ยนผิว ของมังกรของเรานะครับให้เป็นธีมกาแล็กซี่นั่นเองนะครับโดยหากเราใช้น้ำยาตัวนี้เนี่ยกับมังกรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับมังกรของเราเนี่ยนะครับจะทำการเปลี่ยนสีทั้งสามช่องนะแล้วก็เปลี่ยนพื้นผิวเนี่ยทั้งสามช่องเลยนะให้เป็นตามธีมของขวดนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ธีมเป็นธีมกาแล็กซี่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้ขวดนี้เนี่ยให้กับมังกรได้นั่นเองนะครับขวดนี้รู้สึกว่าจะเป็นสี default ของเอ่อเจ้าอาร์มริสหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับเลเวลที่สองนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยนะครับก็จะเป็น Elemental Potion ก็คือน้ำยาการเปลี่ยนธาตุให้กับมังกรของเรานั่นเองนะครับเลเวลที่สามนะครับเราจะได้ Galaxy Bridle นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของตกแต่งมังกรนั่นเองนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสร้อยคอหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับเลเวลที่สี่นะครับก็จะได้ Alchemy Elixir หรือว่าแต้มในการ craft ของนั่นเองนะครับจำนวน สี่ร้อย แต้มนะครับแล้วก็เลเวลที่ห้าเนี่ยก็จะได้ Celestial Incubator นั่นเองอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหม้อฟักไข่หรือว่า skin หม้อนั่นเองนะครับก็จะได้ไปตั้งในบ้านสวยๆเลยนะก็จะเป็นของตกแต่งบ้านที่สามารถใช้ได้จริงนั่นเองนะครับก็สามารถเอาไข่เข้าไปต้มได้จริงๆนะครับเลเวลที่หกนะก็จะได้ coin เนี่ยจำนวน ห้าหมื่น coin นะครับแล้วก็เลเวลที่เจ็ดเนี่ยก็จะได้ Orbit Potion หรือว่าน้ำยาการเปลี่ยนธาตุมังกรของเราเนี่ยให้เป็นธาตุ Orbit นั่นเองนะครับก็จะเป็นธีมเอ่อกาแล็กซี่อะไรประมาณนี้นะมันจะเป็นธาตุประมาณนั้นนะครับเลเวลที่แปดนะครับก็จะได้ Galaxy Backpack อันนี้ก็จะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะครับแล้วก็เลเวลที่เก้าเนี่ยจะได้ Celestial Theme นั่นเองอันนี้เนี่ยจะเป็น skin เกาะบ้านนั่นเองนะครับก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะหากเพื่อนๆเนี่ยได้ skin ตัวนี้ไปนะครับก็จะเป็นประมาณธีม Galaxy อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลเวลที่สิบนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำการซื้อ Dragon Season Pass หรือว่าปลดล็อก Dragon Season Pass Season ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะครับแล้วทำการเล่นมาจนถึงเลเวลที่สิบเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เจ้าอาร์มริสหรือว่าเจ้ามังกรประจำ Dragon Season Pass Season ที่เก้านั่นเองนะครับซึ่งเจ้าอาร์มริสเนี่ยก็ได้ทำการกลับมาใน Dragon Season Pass Season ที่ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าอาร์มริสเนี่ยนะครับเป็นมังกรที่เพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าผู้เล่นเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะชื่นชอบเจ้าอาร์มริสเลยนะเพราะว่าเป็นมังกร Dragon Season Pass นะที่มีความสวยงามเนี่ยอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับเพื่อนๆโดยตัวของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นธีม Galaxy อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดาวเนี่ยร่วงรอบๆตัวด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นที่ชื่นชอบของผู้เล่นในเกม Dragon Adventure ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเจ้าอาร์มริสนะครับเพื่อนๆโดยหากเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เจ้าอาร์มริสเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะซื้อ Dragon Season Pass Season ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ทำการเก็บเลเวลให้มาถึงเลเวลที่สิบเนี่ยเพื่อรับเจ้าอาร์มริสได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าหากเพื่อนๆทำการปลดล็อก Dragon Season Pass Season ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับของรางวัลทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนั่นเองนะครับหมายความว่าหากเพื่อนๆเนี่ยทำการซื้อ Dragon Season Pass เนี่ยนะครับแล้วเล่นมาถึงเลเวลที่สิบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับทั้งอาร์มริสแล้วก็ Lum Luenh เลยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องขอขายของนิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจทำ quest นะแล้วก็ไม่อยากเสีย Robux หรือว่าเสียเงินจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อเจ้า Lum Luenh นะรวมถึงเจ้าอัมริสเนี่ยในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆทางเราเนี่ยก็มีเจ้า Lum Luenh เนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าอัมริสเนี่ยนะครับขายแล้วเช่นกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปซื้อทั้งเจ้า Lum Luenh แล้วก็เจ้าอัมริสเนี่ยในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราเนี่ยเตรียมของไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อที่หน้าเพจได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับรายละเอียดการอัปเดตของเกม Dragon Adventure ในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะก็คือ Pride Month นั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ Dragon Season Pass Season ที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ อัปเดตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับยังไงฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ